เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมกักเองกับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ วันนี้อยู่กันในหัวข้อสะท้อนขั้นสุดนะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์สวมใส่เป็นการสะท้อนขั้นสุดนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมสวมใส่อยู่ปรับแต่งไปแล้วถึงขั้น 5 นะฮะ จะหมดแล้วนะฮะ เหลืออยู่ชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายนะครับ และวันนี้นะครับ ผมจะมาปรับแต่งแล้วก็ไปลองให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจะสะท้อนเท่าไหร่นะฮะ สะท้อนขั้น 5 เนี่ยมันสะท้อนเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับมันสะท้อนอยู่ที่ 30% นะครับ damage ที่ได้รับมาเท่าไหร่คืนกลับไป 30% นะฮะ <laughs> นี่นะครับก็เหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับ ตอนนี้นะครับเลเวลหลอมผมก็ยังไม่ถึงนะครับ ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วเหลืออยู่อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อในตลาดกลางเลยนะฮะ นี่ครับ ราคาก็ตอนนี้นะครับเซิร์ฟ X พรนะครับ ก็อยู่ที่ 15,700 นะครับ ต้องการ 16 ชิ้นนะครับ เป็นเงิน 251,200 เพชรชมพูนะฮะ โอเคซื้อเลย นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปรับก่อนนะครับ ในช่องรับนะครับ นี่ครับ รับแล้วครับจำนวน 16 ชิ้น ต่อไปจะเป็นการปรับแต่งนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ ปรับแต่งขั้นสุดนะครับ ขั้น 5 ครบทุกชิ้นนะครับ มันจะสะท้อนเท่าไหร่นะฮะ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดู status กัน โอเคมาแล้วครับ status ตอนนี้ก็คือนี่นะครับ สะท้อนอยู่ที่ 35% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการสะท้อนเพิ่มในส่วนของอาวุธเงานะครับ เพราะผมเล่น Knight ดาบโล่นะครับ Knight สายสะท้อนนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นสถานะ Endure นะครับ เขาบอกว่าจะสะท้อนเนี่ยสะท้อนเวท สะท้อนกายภาพ 5% และเวทอีก 5% นะฮะ เวลากดใช้ก็จะวน loop อยู่ที่ 10 วินาทีนะครับนะฮะก็ 10 วินาทีก็จะกดใหม่ มีช่องว่างในการกดคือเสี้ยววินาทีครับ ก็คือมันจะวนครับ พอกดแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เมื่อกี้กดเข้าไปแล้วเป็นไงครับเนี่ยเดี๋ยวกดปุ๊บมาดูกันครับว่าตอนนี้มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็จะขึ้นเป็นสะท้อน 40% นะครับ โอ้โหแม่งโคตรเยอะครับ บอกเลย ใครตีผมเนี่ยบอกเลยว่าสะเทือนแน่ๆครับ สะท้อน 40% เดี๋ยวเราหาอาสาสมัครก่อนดีกว่าครับ ก็คือต้องขอขอบคุณคุณวายมากๆเลยนะครับ เป็นอาสาสมัครครับก็คือเล่นเป็นสไนนะครับคุณวาย มีเลือดอยู่ที่ 111,023 นะครับ มี P Attack อยู่ที่ 13,458 นะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Arena นะครับ นี่ก็คือกด Counter Attack กับ Endure นะครับ Endure ก็สะท้อนเพิ่มอีก 5% นะครับ เป็น 40% นะครับ นี่เขาหยุดยิงไปแล้ว น่าจะใกล้ตาย และนี่นะครับก็คือเห็นฝั่งขวานะครับที่เป็นตัวเลขขาวๆนั่นคือการสะท้อนไปนะครับนี่เป็นไงครับเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหโคตรคูล โอ้โหยังไม่ทันตีเลยครับโอ้ตอนนี้วิมาต่อนะฮะเราต้องบวกครับเพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยฮะ เลือดก็เหลือยังเต็มอยู่เลยครับ อ๋อเลือดวิยังเต็มอยู่วิตัวนี้เลือด 200,000 กว่านะครับ คุณเกมนะฮะ นี่ผมจะตายแล้ว โอ้นี่ครับสะท้อนด้วยครับ เป็นยังไงครับบวกการตีของผมด้วยเอาตายคู่ครับโอ้ บอกเลยโคตรเจ๋งโอ้โหสะท้อนนะครับสีขาวชุดแมงทองนะครับชุดขาวเลเวล25นะครับเดี๋ยวนี้ยืนเฉยๆดีกว่าครับยืนเฉยๆนะครับให้คุณเกมเขาตีไปนะครับ เดี๋ยวเรา นี่นะครับมาดูกันว่าเลือดคุณเกมเนี่ย 211,480 นะฮะเลือดก็ค่อนข้างเยอะนะครับวีตัวนี้นะฮะ ก็คือผมสะท้อนแค่ 35% นะฮะ เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ เราจะเห็นได้ว่าเลือดของคุณเกมนะครับยังเหลือเยอะอยู่เพราะว่าวีเนี่ยเขาอัพอินครับอินจะไปเพิ่ม MDEF นั่นเองนะครับต่อให้เราสะท้อนกลับไปนะครับเขาก็มีการลดการโดนเอฟเฟกต์การไล่เวทอยู่ดีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการกด Endure แล้วก็กด Counter นะครับ Counter เนี่ยคือ มันจะไม่โดนอะไรเลยนะครับมันจะถูกป้องกันได้แป๊บเดียวนะฮะ พอโล่แตกเนี่ยก็คือมันจะสะท้อนกลับไปด้วยแล้วก็จะมีการสะท้อนจาก Endure เพิ่มอีก 5% นะครับเมื่อกี้ 35 นะครับพอกด Endure ก็จะเพิ่มเป็น 40% เดี๋ยวเราบอกให้คุณเกมตีกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะยืนเฉยๆนะฮะให้คุณเกมตี นี่ครับ นี่นะครับก็คือ MDEF ผมค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าผมไปเพิ่มวิทเพื่อเพิ่มเลือดนะครับ เพื่อเพิ่มเลือดให้เยอะๆนะครับเพราะว่าผมเป็นตัวแท้งนะผมต้องยืนตัวข้างหน้านะครับ นี่นะครับให้คุณเกมตีครับ โอ้โหสะท้อนกลับไปนี่ตัวสีขาวๆเห็นไหมครับว่ามันโดนนิดเดียวนะครับเพราะว่าเขาเพิ่มอินอ่ะอินเขาเพิ่ม M Attack กับ M Def นะฮะ ต่อไปเป็นสไนคุณวายนะครับมาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเรากด Endure กับเคาน์เตอร์ไปนะฮะ นี่ครับจะเห็นว่าเลือดลดโอ้โหอย่างเร็วอะลดเร็วมากเลยนิดเดียวแล้วอะ นี่นะครับเดี๋ยวรอคุณวายยิงอีกทีนะครับนี่ครับเลือดเราก็เหลืออยู่ 170,000 นะ 160,000 150,000เนี่ยนะครับไปแล้วโอ้โห โอ้โหบอกเลยว่าชุดขาวแมงทองเนี่ยนะครับก็เป็นเขี้ยวเล็บอย่างดีให้สายแท้งอย่างเรานะครับ โอเคเราไปดูในกิจกรรม KVM กันบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากด auto เลยครับ นี่สะท้อนไปที่ 40% นะครับ ตอนนี้เราก็นำไปก่อนนะครับ เราเป็นสายแท้งนะฮะ นี่ครับ ให้เขายิงนะฮะ ให้เขาลุมยิงเราครับ แล้วเราก็สะท้อนเห็นไหมครับ ว่าเลือดลดเร็วเร็วเร็วมากเลยฮะ เลือดผมก็จะหมดแล้ว เรียบร้อยครับ ไปก่อนเพื่อนครับ นี่ครับ ก็มีฝั่งตรงข้ามก็เสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะ <laughs> แต่ว่าเขามีพระนะครับ เดี๋ยวเขาก็ชุบ ฝั่งเราก็มีนะฮะ รอบแรกนะครับ ไม่ได้อัดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ชนะไปแล้ว1รอบ ตอนนี้คือรอบที่2นะครับ นี่นะครับ ก็คือพระเราตายก่อนนะครับ พระเนี่ยบอกเลยว่าในกิจกรรม KVM เนี่ยคือผู้กำชะตานะครับ ว่าบอกได้ว่าจะชนะหรือจะแพ้นะครับ คือ แต่ว่าส่วนใหญ่อะทำไมไม่เข้าใจครับว่าทำไมเขาไม่ไปยิงพระก่อน แต่ว่าพระเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตายยากมากครับ คือเขาฮิวได้ เขามีแบบ กันตายนะฮะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ damage ที่ได้นะครับ 674,694 นะครับ โอ้โห damage ค่อนข้างเยอะนะครับ คือไปยืนให้เขาตีนะครับ แต่ว่า damage 600,000 นี่ครับ นี่คือเขี้ยวเล็บของสายแท้งนะฮะ นี่ โอ้โห ในรอบสุดท้ายนะครับ ต้องชนะเท่านั้น โอ้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ เราก็ไปตีพระก่อนเลยครับ เพราะว่าพระมีส่วนสำคัญนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ พระมีส่วนสำคัญ ในการกุมชะตานะครับ ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ในกิจกรรม KVM นะฮะ นี่นะครับ อ้าว โดนสลามกินเข้าไปครับ นี่ครับใน KVM เนี่ยสลามก็มีส่วนสำคัญนะครับ มันขัดจังหวะได้บ่อยมากเลยฮะ นี่ครับ ก็มา จัดการพระเขาก่อนครับ โอ้ย นี่ครับ ตายยากมาก เรียบร้อยครับ พอพระเขาตายก็จะง่ายขึ้นฮะ นี่ครับ เอาละครับ เหลือตัวเดียว เหลือวีตัวเดียวครับ กด provoke เพื่อลด defense 20% นะครับ แต่ว่ามันก็จะไปเพิ่ม Attack เขาอีก 20% เหมือนกัน โอ้โห damage ที่ได้นะครับ เป็นล้านนะครับ 1,038,600 นะครับ โอ้โห ฆ่าไป 5 ด้วยนะครับ โอ้โห ยังโหด บอกเลยนะครับ เซตสะท้อนนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ แต่อัพค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้เซนนีเยอะมาก แต่พอทำเต็มแล้วคุ้มมากๆครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ